เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้อยู่ผม ทีโม คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มี ไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมทางงานเข้าใจ ไม่มีพิเศษใส่ไข่ด้วย พี่นมสดเขาเลขแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับไพโล แล้วก็ผี ซึ่งตัวแรกที่เราจะอธิบายก็คือผีนะกัน เพราะเราจะเรียงมาจากทางนี้เลย คือเรียงจากขวาไปซ้ายนะ จากคราวของเรียงขวาไปซ้าย เฮ้ย เรียงซ้ายไปขวานี่หว่า เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันนะ หมอผี ข้อดีก็ประมาณนี้ โดยเฉพาะอันเนี้ยนะ คืออันเนี้ยมันจะทำให้มีดของคุณเนี่ย ไม่ใช่มีดธรรมดา คือถ้าเกิดคุณใช้ไอ้ equip เนี่ย แล้วคุณเอามีดไปแทงด้วย skill Q เนี่ย มันจะทำให้ติดสัญลักษณ์อันนี้ ก็เหมือนกับตอนใช้ ulti ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกลายมาเป็นพวกได้ โดยไม่ต้องไประยะไกลเท่าที่แบบคุณต้องวิ่งหนี ถ้าเกิดคุณแน่พอนะ เข้าระยะประชิดเลย แล้วคุณก็ใช้ skill นี้จบ เอาเป็นว่าถ้าเกิดกูพูดติดๆขาดอะไร ก็แปลว่า กูนั้นคิดบทสดนะ กูไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรไปเลย ช่างแม่งแล้วกัน ส่วนข้อเสียถือว่าร้ายแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น melee damage น้อย movement speed ที่โคตรช้า ซึ่งก็นะ แม่งเป็นปัญหานะเว้ยเอาจริงๆ ไอ้ movement speed นี่ กูว่าแม่งวิ่งหนีไม่ได้แน่ ส่วน melee damage อันนี้กูว่ามันไม่น่าฆ่าใครได้อะต้องใช้ปืนอะซึ่งสำหรับหมอผีเนี่ย skill ส่วนตัวของมันเลยที่แม่งเป็น ability เฮ้ย ลิ้นกูพันทุกครั้งเลยเวน กูไปเบิงปิ๊กให้มาไงวะเอาเป็นว่าช่างแม่ละ ซึ่งหมอผีเนี่ยมี ability พิเศษเป็นการปามีดสีม่วงออกไป ซึ่งมีดสีม่วงเนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาไปปาโดนศัตรูคนไหนก็ตาม ตัวนั้นก็ติดสัญลักษณ์อันนี้ขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่มันติดเนี่ย แล้วคุณฆ่ามันทิ้ง คุณก็จะได้วิญญาณของมันมาเป็นพวก ซึ่ง ถ้าถามผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมีข้อเสียอะไรไหม ถ้าเกิดไม่นับ stat ตรงนี้ ผมอยากจะบอกเลยว่าไม่มี ถือว่าเป็นตัวที่โคตร โอ พี ซึ่งก็นะ อืม ส่วนข้อดีเนี่ยเอ้ยข้อดีแม่งบาตะไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่คุณสามารถเอามาเป็นพวกได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไป เพราะผีก็สามารถเอามาเป็นพวกได้เหมือนกัน คือแค่นี้แม่งก็โกงแล้วอ่ะจริงๆ แม่งเอาผีมาเป็นพวกได้ด้วย ซึ่งผีที่ผมหมายถึงก็อย่างเช่นสกินเนอร์เงี้ย หรือไม่ก็ไอผีโซ่นะ ซึ่งลักษณะของผีที่ถูกอัญเชิญออกมา จะเป็นตัวออกแนวสีชมพู ถือมีด มีความอึดเป็นเลิศ สามารถแทนได้ เอ้ยแทง ซึ่งค่อนข้างดีเลย ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนหน้านี้มาเกี่ยวกับแมงมุม คุณจะรู้ดีเลยว่าแมงมุมนั้นแทบจะแพ้ไอตัวผีไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่คุณรู้อะไรไหมครับ มันแพ้ยับเยิงเลยต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นมันสามารถควบคุมได้ทุกตัวในเกม ไม่ว่ามันจะสามารถครองร่างได้ในระยะไกล ทั้งๆที่แมงมุมต้องเข้าไประยะประชิดเลย หรือแม้กระทั่งแมงมุมนั้นโดยตามปกติแล้ว เมื่อคุณวางออกไปสองตัว คุณต้องรอเปอร์เซ็นต์ให้มันเพิ่มขึ้นมาห้าสิบ แต่ไม่ใช่กับผี ผีนั้นสามารถสแปมได้รัวๆ โดยคุณนั้นตามปกติแล้วสามารถปามีดได้แค่ครั้งเดียว แต่คุณสามารถใช้เลือดของตัวเองเพื่อมาเป็นบูชายัญได้ คือเอาเลือดตัวเองไปเป็น skill นั่นแหละเอาง่ายๆ ซึ่งแม่งก็หมายความว่าถ้าเกิดเลือดของคุณเนี่ยแม่งเยอะสัสๆนะ คุณก็สามารถสแปมเป็น minigun ได้เลย ซึ่งโคตรขี้โกง คือแค่เนี้ยแมงมุมกูก็แพ้ย่อยยับแล้วอะเอาจริงๆ นี่ขนาดกูยังมีสิ่งที่ไม่ได้พูดมาตั้งเยอะเลยนะเนี่ย ซึ่งเอาไปว่าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเหมือนคลิปกอง หมอผี tier S บวก ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงให้ไอตัวเนี้ยเป็น S บวก มึงยังจะถามอีกเหรอครับ มึงฟังกูนะ มันสามารถควบคุมผีได้ มันสามารถควบคุมระยะไกลได้ แล้วมันสามารถสแปมได้ โอ้โหไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูไม่ให้ tier S บวกนะ ไม่แน่เกมเมอร์ที่แบบเป็น pro player หลายๆคนแม่งอาจจะมากระทืบกูแล้วอะแบบประมาณว่าทำไมมึงไม่ให้ tier สูงๆไว้สัตว์ ซึ่งโดยรวมแม่งโคตรดีจากการใช้จริงของผมเนี่ยแหละ ซึ่ง Equip ที่ผมจะแนะนำแน่นอนว่าต้องเป็นอันนี้ ส่วนอันอื่นน่ะเหรอเออ ไม่เหมาะเลยสักอัน อันนี้เหมาะอันเดียว แล้วสำหรับใครที่แม่งคิดจะโชว์โง่โดยการ เอาไอ้ Equip อันนี้ไปโดยหวังว่าตอนที่คุณปามีดไปมันจะติเอฟเฟกต์ สัญลักษณ์อันนี้ขึ้นมา แล้วก็อัญเชิญไปผีในระยะไกลได้ ถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นแล้วก็คุณจะโดนทั้งทีมด่าแน่นอน เพราะมันดูเหมือนกับคนโง่เลย เพราะว่า มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันจะกลายเป็นมีดธรรมดา แล้วต่อให้ทำแบบนั้นได้จริงๆ คุณ คือคุณจะเสี่ยงจริงเหรอ คือคุณสามารถปาในระยะไกลได้สี่ครั้ง เพื่อแลกกับ การที่คุณสามารถใช้ในระยะ ระยะประชิดได้ตลอดกาล แม่งโคตรไม่คุ้มเลยนะเว้ย ไม่คุ้มแบบสัสๆเลยด้วย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรโง่เลยถ้าเกิด มีคนทำแบบนั้นอะ แล้วก็ไอตัวไพโล ไพโลถือว่าเป็นตัวที่มีความร้อนแรงสูง และกำลังจะกลายเป็นโดนักโดยใครสักคนนะฮะ ที่แม่งขายตรงชีพหาย ซึ่งไพโลความสามารถของมันก็ถือว่า nice ความสามารถของมัน ของมันก็อย่างเช่น ตีแรงครึ่ง แล้วก็ no damage กับไฟ ซึ่งไอ้ no damage กับไฟเนี่ยแม่งโคตรดี นั่นก็หมายความว่าคุณจะไม่มีการตายแบบโง่ๆโดยเพื่อนของคุณที่แม่งโง่ยิ่งกว่าแล้ว โดยตามปกติแล้วเนี่ย เพื่อนที่แม่งชอบโชว์โง่ มันจะพกโมโลทอฟไว้ตลอดเวลา แล้วพอมันปาใส่ก็ จะโดนคุณนะนะ แต่เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์จริงๆ เพราะว่ากูมีป้องกันไฟไงควาย บอกเลยว่า มึงได้พูดหนานี้แน่นอน แต่มันไม่ป้องกันระเบิดนะ แล้วแม่งก็ตายเพราะ ที เอ็น ที กูหมายถึงไดนาไมต์ ซึ่งไอตัวนี้ถือว่าเป็นตัว โจมตีระยะประชิดที่โคตรดี แต่ไม่ใช่แท้งนะ ถ้าเกิดให้ตัวนี้ไปแท้งแล้วก็รับรอง มึงจะได้มอรัลฟรีๆหนึ่งอัน แล้วก็ข้อเสียของมันก็อย่างเช่น reload ช้า โอ้ my god ก็ไม่ใช่ปัญหาดิ เพราะไงกูไม่ใช้ปืนแล้ว และไอตัวเนี้ย คือ เนี่ย melee damage แล้วใครมันจะโง่ไปใช้ปืนแล้ววะ ถ้าเกิดกูไม่ครึ่ง wave หกกูไม่ใช้หรอก ซึ่งตัวนี้ก็เป็นระยะประชิดนะ skill ของมันก็จะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือการกดครั้งเดียว กด F นั่นแหละ การกดครั้งเดียวจะเป็นการ boost ตัวเอง ซึ่งในการ boost ตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ ทุกๆอย่างนั้นดูง่ายขึ้น โดยการที่คุณสังเกตนะว่าคุณเนี่ยได้รับ boost แล้วจากไพโล หรือคุณ boost ใส่ตัวเองก็คือ คุณนั้นจะติดไฟ ซึ่งในการที่คุณติดไฟเนี่ย บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าไม่มีใครโชว์โง่ปา Molotov ใส่ แต่วิธีการสังเกตง่ายๆคือมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือ เป็นปืนแล้วก็คล้องแขวนกันเป็นตัวเอะแล้วมีรูปไฟอันนั้นแหละ ซึ่งความสามารถของการ boost ก็คือ จะทำให้ damage อาวุธจำพวก melee แรงขึ้นไปเท่าตัว แทบจะเรียกได้ซ้ำว่าคูณสองเลยทีเดียว ซึ่งมันโคตร โอ พี คุณคิดเอานะ ถ้าเกิดคุณถือดาบที่โกงที่สุดในเกมอะ คือแรงที่สุดในเกม แล้วคุณใช้ buff อันนี้เข้าไปอีก โอ้โห แม่งโคตรขี้โกง แต่ก็นะ ถ้าเกิดผมไม่นับเรื่อง stack ข้อเสียตรงเนี้ย มันยังมีข้อเสียอย่างอื่นอีกไหม มี ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างจากตัวอื่นโดยสิ้นเชิง ก็คือไอ้ตัวนี้มันจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่ม และถ้าเกิดคุณทำให้มันกลายเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ คุณจะตายทันที อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ตายจริง ซึ่งมันก็ประมาณว่า overheat นั่นแหละ ประมาณว่าถังแก๊สของคุณด้านหลังเนี่ยมันระเบิด คือมันร้อนเกินไป ซึ่งการ boost แต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ และแน่นอนว่าการถูกโจมตีก็จะทำให้มันเพิ่มได้เหมือนกัน ซึ่งก็แล้วแต่ damage นะนะ damage มันเท่าไหร่มันก็เพิ่มประมาณนั้น นั่นก็หมายความว่าศัตรูที่อันตรายที่สุดของไพโล ไม่ใช่ เอ เค ไม่ใช่ ยู ซี แต่มันคือไอสัตว์ sniper แม่งอันตรายสุดแล้ว กูเห็นทีไรกูนี่ของตูดรู้ แล้วก็ใจวังไหวทุกที ไม่แน่นะเกิดกูอาบน้ำอยู่แล้วกำลังจะเก็บสบู่แม่งอาจจะโผล่มาด้านหลังแล้วพูดว่า อย่าโดน headshot ชนะไหมอะเนาะ กูที่เสียวตูดเลย ซึ่งก็นะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะแบบ เออ อยากจะแบบเน้น damage ไปที่ไอ้พวกศัตรูเพียวๆเลยอะนะ โดยสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับ boost ก็คือไฟรอบๆตัว ซึ่งไอ้ไฟรอบๆตัวเนี่ย ถ้าเกิดเอาไป คือยืนใกล้ๆกับเพื่อนเนี่ยแล้วคุณใช้ boost มันจะเป็นการ boost ให้เพื่อนแทนแต่ถ้าเกิดคุณยืนใกล้ๆศัตรูมันจะไม่ใช่การ boost แต่มันจะกลายเป็นการเผา เอ โอ อี แทน ซึ่ง เอ โอ อี เนี่ย ถือว่าเป็นระยะที่โคตรใกล้ เพราะงั้นคุณต้องมั่นใจด้วยนะว่า คุณนั้นไม่ได้โจมตีแค่ตัวเดียวแล้วมันอยู่ใกล้กันเพราะถ้าเกิดมันอยู่ห่างกัน หรือมีแค่ตัวเดียวแม่งโคตรไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า เออถ้าเกิดกูจะไประเบิดระยะใกล้มันก็กระไรอยู่ไม่ต้องห่วงครับ ผู้สร้างเกมได้คิดไว้แล้ว เพื่อตอบสนองตัณหาของคนที่ชอบเล่นไฟโดยเฉพาะ นั่นก็คือ stage ที่สอง วิธีใช้ก็คือกด F ค้างไว้ ซึ่ง หลังจากที่คุณกด F ค้างไว้เนี่ยมันก็จะเริ่มแอนิเมชันแล้วมันก็จะพ่นไฟไปด้านหน้า ซึ่งไฟของมันเนี่ยก็ถือว่าโคตรแรงและติดนานมาก ซึ่งมันก็เป็น skill ที่ระยะกลางนะไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกล แต่มันระยะกลางๆซึ่ง ก็ถือว่ามันเป็น skill ที่ดีดีมากเลย เพราะ skill นี้มัน แค่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ของคุณเนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆเท่านั้นเองไม่ได้เพิ่มทันทีเหมือนกับ boost ซึ่งถ้าเกิดคุณถามผมว่าไอ้ Pyro เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจะพอ เอ้ยลิ้นกูเป็นเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย คุณอาจจะถามผมว่ามันมักจะมาพร้อมกับตัวอะไรมากที่สุดนั่นเหรอ ฮะ คุณก็รู้กันอยู่ว่าเขาคือใคร หมอนั่นเอง หมอนั่นเจอ โอ พี มากถ้าเกิดอยู่กับไพโลนะ เพราะว่าไพโลเนี่ยมีข้อเสียใหญ่หลวงเลยก็คือ ถ้าเกิดไอ้ถังด้านหลังของมันเนี่ยระเบิดขึ้นมาคือชิบหายแน่แล้วถ้าเกิดมันตายไปศพของมันก็ติดไฟด้วย ถ้าเกิดเพื่อมาเหยียบศพของมันแม่งก็ติดไฟ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาต่อไปถ้าเกิดมีหมอ เพราะหมอหลังจากให้บูทกับ ไอ้ไพโลแล้วไพโลแม่งบูทให้กับตัวเองอีกรับรอง โจแม่งได้ ยกมือไหว้แน่นอนคือแม่งกลายเป็นพระเจ้าทั้งชาติไปแล้วอะ คือแม่งทั้งตีแรงทั้งอึด คือแม่ง boss fight ชัดๆเลยอะเอาไอ้ตัวนี้แม่งเข้า Dark Souls ดิ Dark Souls ภาคใหม่มันต้องมีไพโลแล้วปะ ซึ่งตามที่พูดไปเลย ข้อดีของมันก็คือ damage melee แรงกว่าตัวอื่นแบบโคตรๆเผลอๆแรงกว่า Berserker เลยด้วยซ้ำ และไอตัวเนี้ย item เอ้ย melee เนี่ยที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือขวาง ไม่ว่าจะเป็นขวางสองด้ามหรือไม่ก็ขวางดับเพลิงแค่ด้านเดียว ไม่ว่าจะเป็นขวางแบบไหนก็ตาม ถ้าเกิดมันเป็นขวางไฟแล้วแล้วก็มันจะเยี่ยมเสมอ ซึ่งสำหรับใครที่มีขวางไฟแต่มึงยังเสือกไม่เอาให้ไพโล หรือให้ไพโลแล้วแม่งมันกลับไม่หยิบคุณจงจำไว้ครับ แม่งไม่รู้วิธีเล่นไพโลแน่นอน ซึ่งคุณก็อาจจะมาพร้อมกับคำถามคำถามหนึ่งว่าคลิปมันตบ เอ้ย คลิปมันจบหรือยัง มึงรีบเหรอไอ้สัส